ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านญาติธรรมทุกคนนะครับ วันนี้รายการธรรมธรรมชาติ คลิปพิเศษเนาะ คลิปพิเศษตอนนี้ผมก็นำบรรยากาศท่ามกลางหิมะครับ ถ้าใครได้ดูไลฟ์สดผมตอนเช้าผมก็จะมีกลอนเนาะ กลอนเกี่ยวกับหิมะอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตอนนี้ ผมไม่ได้นำกลอนมานะ แต่ว่าผมก็จะมาพูดเรื่อง หลักการปฏิบัติธรรมครับ ผมก็จะเหมือนกับว่ามาเน้นย้ำอีกทีว่าการปฏิบัติธรรมจะทำยังไง เราจะต่อสู้กับกิเลสยังไง เราจะรับมือกับกิเลสยังไง ทำยังไงเราถึงจะควบคุมจิตได้ ทำยังไงเราถึงจะทุกข์น้อยลงครับ เพราะว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะว่าทุกวันนี้ยิ่งสถานการณ์โควิด มันจะทำให้บางคนเนี่ย ตกงานไม่มีงานทำ ไหนจะภาระครอบครัวภาระหนี้สินโน่นนี่นั่น มันจะทำให้เราแบบ บางทีเราต้องคิดมากเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะ เวลาเราทุกข์เนี่ย บางทีเราไม่มีทางออกจริงๆครับ แต่ว่าเราโชคดีครับ เราโชคดีที่เราได้ เป็นคนไทยครับ โชคดีที่เรามีพระพุทธศาสนา โชคดีที่เรามีพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ เราต้องรีบศึกษาครับ ทำไมต้องรีบศึกษาอาจารย์วัน เพราะว่ามันจะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว มันจะเป็นเครื่องที่ยึดเหนี่ยวที่ทำให้เราสามารถ ต่อสู้กับ ความทุกข์ที่มันเกิดในโลกนี้ได้ คือบางทีเราก็ไม่รู้นะครับว่าเวรกรรมหรือว่าวิบากกรรมหรือว่าสิ่งที่เราทำมา ในอดีตนะครับ มันไม่ใช่เพิ่งมีเนาะ เราเกิดมาเนี่ยมันก็มีทุกข์แล้วครับ คือราคะโทสะโมหะที่เขาเกาะอยู่กับจิตเรา เขามาเกิดมามันก็มีเลยครับ ทีนี้ทำยังไงเราถึงจะไม่ทุกข์ 100% คือจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมะอย่างผมครับ มาอยู่อเมริกาเนี่ยก็ถามว่าทุกข์ไหม มันก็ทุกข์ครับ แต่ว่าเวลาเราปฏิบัติธรรมอะความทุกข์มันจะเบาบางจางคลายลง มันก็จะไม่ว่าฉันไม่ทุกข์ 100% ครับ แต่ว่ายังทุกข์อยู่อาจจะทุกข์ประมาณ บางครั้งก็ 50% บางครั้งก็ 40% ยิ่งวันไหนที่เราพิจารณากายครับ ความทุกข์มันก็จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ความสงบ ยิ่งพิจารณามากครับ ยิ่งพิจารณามาก คุยให้มาก คุยกับตับ คุยกับ ตับอ่อน คุยกับลำไส้ คุยกับปอดอะไรพวกนี้ครับ มันจะทำให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการครับ เวลาเรามีโยนิโสมนสิการก็คือเรามีการพิจารณากาย เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย ธรรมะครับ ธรรมะมันจะเกิดขึ้นกับเรามาก มันจะทำให้เรายังไงครับ มันจะทำให้เรา จิตใจเราสงบครับ จิตใจเราก็จะสงบ มันก็ไม่ว้าวุ่น มันก็ไม่วุ่นวาย มันก็ไม่ฟุ้งครับ ถ้าภาษาธรรมะเนาะ มันฟุ้งอยู่แต่แบบฟุ้งน้อยประมาณนี้ครับ เช่นตัวอย่างเช่น เราอาจจะทำงานเนาะ ผมก็ทำงานกับพ่อบ้าน เขาทำให้ทำโน่นนี่นั่นน่ะ บางทีมันก็ไม่ถูกใจใคร บางทีก็มันไม่ถูกใจเขา บางทีความคิดเรามันก็ มัน contrast กันนะครับ มันขัดแย้งกันอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าในขณะที่เราทำงาน ในขณะที่จิตเรามีผัสสะ มีอะไรมากระทบเราครับ เรารู้ทันด้วยครับ เรารู้ทัน แต่ว่าในขณะที่เรารู้ทันเดี๋ยวทำยังไงครับ เราต้องเอาจิตรีบเอาจิตเกาะกายครับ ถ้าเรารู้ทันเราไปดูแล้วมันก็จะดับไป อันนั้นก็ไม่เป็นไรครับ เขาเรียกว่าจิตดูจิต แต่ว่าหลังจากนั้นเราต้องเอาจิตเกาะกายด้วยครับ ถ้าเราไม่เอาจิตเกาะกายครับ มันจะเกิด อะไรครับ มันจะเกิดสถานการณ์ที่ว่าเราไปเถียงเขาครับ <chuckles> มันจะมีการโต้ตอบกันใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูจิต ดูความ มันก็จะดับลงไป แต่ว่าในขณะที่มันดับอะ เราก็รีบเอาจิตเกาะกายครับ เอาจิตตั้งไว้ที่กาย มันก็จะไม่มีพฤติกรรมที่เราต้องมาโต้เถียงอะไรกัน เพราะว่าตอนนั้นเราจะมีความรู้สึกว่า อ๋อ มันไม่มีอะไรนี่ ไม่มีอะไรเป็นของเรา บ้านช่องห้องหอ สามีภรรยาไม่ใช่ของเรา แล้วเราจะโกรธทำไม แต่คำว่ามันไม่มีอะไรครับ เราต้อง ดูพิจารณากาย คือคำว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา ไม่มีอะไรสวยงามเนี่ย มันจะเป็นคำตอบของจิต ที่เกิดจากการพิจารณากาย แต่ว่าพิจารณากายวันหนึ่ง เช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมงหนึ่งไม่พอครับ ไม่พอที่จะเอาจิตอยู่ ไม่พอที่จะเป็นคำตอบให้จิตได้ เพราะฉะนั้นอาจารย์วันประมาณไหน ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขิณาโยท่านก็บอกว่า 50% ของ 24 ชั่วโมงคือ 12 ชั่วโมง อุ้ยมันทำได้เหรืออาจารย์วันตอนไหนต้องนอนไหนต้องทำงาน อันนี้มันเป็นเหมือนกับว่าเป็นทฤษฎีหลักครับ ที่เราต้องยึดไว้ แต่ว่าการที่เราจะ พิจารณากาย เราก็ต้องเริ่มฝึกครับ 5 นาที 10 นาที 20 นาที 30 นาที เริ่มไปเรื่อยๆครับ วันละ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แต่ว่ามันต้องต่อเนื่องครับ ถ้าเราไม่ต่อเนื่องนี่จิตเขาก็จะไม่ยอมรับ จิตเขาก็จะแบบ บังคับไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเราหาคำตอบให้เขาได้ คำตอบก็คืออริยสัจสี่ คำตอบก็คือร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา คำตอบก็คือร่างกายมันไม่ได้สวยได้งามนะ ประมาณนี้ครับ แต่ว่าคำตอบเหล่านี้ที่จิตเขาจะยอมรับเนี่ย เราต้องพิจารณากายเจริญสติปัฏฐานสี่เจริญมรรค เอาอาจารย์วันถ้าปฏิบัติธรรมแล้วไม่ดูกายได้ไหมไม่ได้ครับ เพราะถ้าเราไม่ดูกายเราไปเข้าสมาธิเราไม่สามารถที่จัดการกิเลสได้ ก็อย่างวันนี้ที่ผมไปฟังการแสดงธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขิณาโยท่านบอกถึงขั้นตอนในการเกิดกิเลส เรามีกิเลสธาตุแล้วเราก็จะมี กิเลสที่มันเป็นสัญญาจำได้หมายรู้ไปจำเขามาแล้วก็ไป เป็นกามฉันทะแล้วก็กามปริเลหะกาม ปริเยสนาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งผมก็จะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ผมก็จะคุยเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องไปเตรียมเนื้อหาก่อนผมก็จะไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดมากเป็นเรื่องที่มันเป็นขั้นตอนเป็นกระบวนการที่เกิดกิเลสครับ ทีนี้ถ้าขั้นตอนหรือกระบวนการพวกนี้เราจะตัดขั้นตอนไหนเราจะทำลายขบวนการนี้ได้อย่างไรต้องปฏิบัติมรรค ต้องพิจารณากาย ถ้าเข้าสมาธิไม่สามารถที่จัดการกับกระบวนการเกิดกิเลสได้ ผมถึงว่าครับอยากให้ทุกคนไปฟังการแสดงธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญที่เดียวที่ผมมาพูดก็คือแบบแค่เป็นส่วนหนึ่งของท่านนะครับ คือบางทีผมพูดเนี่ยทุกคนอาจจะแบบ อะไรนะอาจจะมี <coughs> อาจจะเป็นแรงจูงใจอยากปฏิบัติธรรมเหมือนอาจารย์วันอะไรประมาณนี้ก็มีกัลยาณมิตรท่านบางท่านเนาะก็ฟังผมอยู่ว่าก่อนนอน หรือว่าก่อนเข้านอนหรือว่า ฟังบ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าผมก็เข้าใจเนาะเพราะว่าเราต้องทำงานเนี่ยครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราฟังเนี่ยเราฟังให้เข้าใจแล้วลงมือปฏิบัติครับ ตามสถานการณ์ตามเวลาที่เราช่วงชิงได้ อาจจะ10นาทีผมว่า30นาทีครับถึงจะเกิดมรรคเกิดผล แต่ว่าถ้าน้อยกว่านั้นมันอาจจะเราอาจจะยังไม่เห็นนะครับเราอาจจะไม่ยังเห็นผลว่าอาจารย์วันเฮ็ดจั่งใดมันก็คือเก่า <chuckles> อันนี้บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าเราปฏิบัติได้มากน้อยแค่ไหนเขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับอินทรีย์เราครับ อินทรีย์ก็ประกอบไปด้วย ศรัทธาความเชื่อความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาครับ ถ้าเรายิ่งโดยเฉพาะ คือประสบการณ์ของผมเนาะเวลาเราฟังการแสดงธรรมของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงพ่อจรัญทักขิณาโยมันจะทำให้เราเกิดความเชื่อความศรัทธาครับ พอเกิดความเชื่อความศรัทธาปุ๊บเราก็จะมีความเพียรวิริยะมันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติเราอยากทำเราอยากปฏิบัติ เราก็เกิดสติสมาธิปัญญา คือของพวกนี้มันก็จะตามมาโดยอัตโนมัติแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องพิจารณากาย อย่างที่ผมว่าเนาะ ภารกิจของเราก็คือเราจะทำยังไงให้เอาจิตเกาะกายให้นานที่สุดในแต่ละวัน เราจะทำยังไงถึงจะหลอกล่อมีกลอุบาย ที่จะให้จิตอยู่ในกายให้ได้มากที่สุดคือเราต้องคุยให้มาก พิจารณาให้มากการที่เราคุยให้มากพิจารณาให้มากเราต้องมีข้อมูลที่บอกว่าจำได้ไหมรู้มาที่ผมนำเสนอบางทีผมก็เสนอตับอ่อนใช่ไหมครับปอดอะไรประมาณนี้ผมก็จะมีหนังสือ Anatomy หรือว่าเราอาจจะไปดูในหนังสือลูกหลานก็ได้ครับ หรือว่าไปดูในYouTube อะไรประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรา มันสำคัญครับเพราะว่าถ้าเราไม่จำได้หมายรู้มาเนี่ยมันก็จะไม่มีข้อมูลมาคุยมันก็จะไม่มีข้อมูลที่เราจะมาคุยกับกิเลส มาคุยกับจิต <chuckles> โทษนะครับเราจะไม่มีข้อมูลมาคุยกับจิตพอเราไม่คุยเรานิ่งจิตเขาก็จะออกนอกครับจิตเขาจะคิดถึงคนอื่นออกนอกคือคิดถึงคนอื่นคือภาพเราหายไป ในจิตในใจในจิตเรามันจะมี2ภาพแค่นั้นเองครับภาพเรากับภาพคนอื่น ถ้าไม่มีภาพเราก็มีภาพคนอื่นเหมือนเล่นเก้าอี้ดนตรีครับ ถ้าเราเอาจิตอยู่เกาะกายเอาจิตไว้ในตับอยู่จิตเราอยู่ในตับ จิตมีแต่ มีจิตดวงเดียวไม่มีวิญญาณแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราคิดถึงคนอื่นผมคิดถึงหลานประมาณนี้ครับ มันก็จะมีความชอบความชังความเฉยราคะโทสะโมหะมันก็จะเกิดขึ้นนะครับ เราจำไว้นะครับว่าถ้าเมื่อไรก็ตามที่เราส่งจิตออกนอกครับก็คือจิตออกจากกายไปครับ มันจะเป็นทางโลกหมดเลยหรือว่าถ้า เข้าไปข้างใน เลยกายเข้าไปข้างในเข้าไปสมาธิ ก็ไม่ใช่ธรรมะครับ เพราะฉะนั้นในกายของเราที่เรียกว่าเส้นทางธรรมที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทาก็คือทางสายกลางทางสายเอกก็คือกายเราเนี่ยครับ ก็คืออยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องพิจารณากายเส้นทางธรรมอยู่ไหนเส้นทางธรรมอยู่ในกายเราครับ ไม่ได้ไกลเลยครับกว้างศอกยาววาหนาคืบอยู่กับเรา ทีนี้เราทำยังไงที่จะปฏิบัติได้ ผมก็อยากให้ทุกคนศึกษาเนาะ <laughs> ศึกษาค้นคว้า คือมันยากไหม คือทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ไม่ได้เรื่องง่ายเนาะโดยเฉพาะเรื่องที่เราจะมาต่อสู้กับกิเลสการที่เราจะให้เรามีอำนาจเหนือกิเลสที่เราจะคุมจิตให้ได้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันเป็นเรื่องยากมันเป็นแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ครับมันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ มันเป็นไปได้แต่ว่าเราต้องทำ นะครับวันนี้รายการธรรมธรรมชาติคลิปนี้คลิปพิเศษนะครับก็ อยากจะเป็นกำลังใจให้เนาะ ไม่ว่าใครที่กัลยาณมิตรท่านใดญาติธรรมท่านใดที่ป่วยอยู่ หรือว่าตกงานหรือว่ามีทุกข์ทางใจอะไรประมาณนี้ครับให้เราไปศึกษาธรรมะครับให้เราใช้ธรรมะของพระพุทธองค์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว นะครับก่อนจากกันไปผมก็อยากขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านดวงตาเห็นธรรมนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ